สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ อย่างแน่นอนนะในช่วงของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ ก็จะมีเทศกาลวันฮาโลวีนนั่นเองนะ เราก็มีการแกะสลักฟักทองนะคะ เป็นเป็นรูปแบบ เรียกว่าอะไรอะน่ากลัวน่ากลัวแต่มันก็อาจจะไม่น่ากลัวนะ วันนี้เราก็จะเรียกว่าพามาชมในหมู่บ้านของเรานะ เขามีการจัดงานอะไร เขามีการทำอย่างไรบ้างนะ ก็เราก็จะพาเดินชมบริเวณรอบๆหมู่บ้านของเรานะ ก็เราจะไปไม่ไกลนะ ซึ่งอย่างแน่นอนมันก็จะเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าอะไรนะ ชนบทในบ้านของเรานั่นเองนะ ก็กิจกรรมต่างๆในต่างแดนเนาะ การ การท่องเที่ยวหรือเรียกว่าชีวิตประจำวันชีวิตแต่ละวันที่เราอยู่แล้วก็กิจกรรมแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง เราก็เป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆนะ เป็นการเรียกว่าอะไรเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง วันนี้ก็จะเดินชมแบบเรียกว่าอะไรซุ้มต่างๆเนาะว่ามันจะมีบรรยากาศประมาณไหนนะคะ ไปกันค่ะ ไปดูค่ะสำหรับตรงนี้นะเราก็เดินออกมาจากหน้าบ้านของเรานะตามซอย แต่ละซอยในเมืองของเรานั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่ากิจกรรมที่เด็กๆชอบนะ เขาก็จะไม่กลัวผีนะ เขาจะสนุกสนานเพราะว่านี่ลูกชายก็ได้ของมาเยอะแยะ ได้ขนมมาเยอะแยะเลยนะ ในแต่ละบ้านนะต้องเข้าใจว่าบางทีเด็กเยอะมากๆ เขาต้องเตรียมขนมไว้ให้เราเยอะเตรียมขนมไว้ให้เด็กๆอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเด็กเขาจะเดินมาเป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งอย่างแน่นอน <laughs> เขาก็จะเดินไปกดกริ่งเกือบทุกๆบ้านนะ ที่จะมีรูปฟักทองหรืออะไรตั้งเอาไว้นะ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราสามารถที่จะไปกดออดกดกริ่งเขาได้นั่นเองนะ ก็อย่างที่บอกนะ ทุกๆบ้านก็จะได้ยินเสียงเด็กเสียงดังแล้วก็มีการกดกริ่งนั่นเองนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในเมืองของเรานั่นเอง ซึ่งแต่ละปีก็จะมีเรียกว่าบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีไม่เยอะก็จะมีแค่เป็นบางซอย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็เป็นความสุข ของเด็กๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเบเกอรี่นะ อันนี้จะเป็นร้านทำขนมปังนะ เขาก็เอาขนมปังถุงใหญ่ๆมาแจกเด็กเลยทีเดียวนะ อันนี้นี่ ยี่ห้อนี้นี่อร่อยมากนะ เขาจะเปิดร้านอยู่ที่เมืองชเวตซิงเกนนะคะ แต่ว่าเขาจะมีสาขาอยู่ที่เมืองพลังสตัดของเราด้วย นั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแถวบ้านของเรานะ ก็มาส่งความสุขให้ทุกๆคนได้เรียกว่าอะไร เอ่อ แชร์กันเนาะ ก็อย่างที่บอกนะ เราก็จะมีประวัติของวันฮาโลวีนลงไว้ด้านล่างของคลิปอันนี้นะ ก็ซึ่งอย่างแน่นอนคร่าวๆ ก็เป็น เอ่อ ความเชื่อเนาะ ว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็เป็นวันที่แบบ เรียกว่าอะไรนะ สิ้นสุดของฤดูร้อน แล้วก็เป็นการเริ่มต้นฤดูหนาวด้วยนะ เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ โลกแห่งความตายและโลกแห่งชีวิตมาบรรจบกันนะ วิญญาณของคนตายจะออกมาเดินเร่ร่อนบนโลกมนุษย์นั่นเอง แล้วก็เขาก็จะมีการจัดพิธีกรรมเพื่อต้อนรับวิญญาณเหล่านี้นะคะ แล้วก็เพื่อขอพรให้วิญญาณนี้ไม่ทำร้ายพวกเขานั่นเองนะ เขาถึงได้ต้องมีจัดกิจกรรมแบบนี้ให้เหมือนเป็นงานรื่นเริงหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะ แต่ว่าเราก็จะลงด้านล่างเผื่อใครอยากจะ เอ่อ เรียกว่ารู้ที่มาที่ไปเนาะ อะไรก็แล้วแต่เราฉลองเราก็ต้องหาสาเหตุว่ามันมีที่มาที่ไปอะไรอย่าง อย่างยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเพลินๆด้วยกันนะคะ ไปค่ะ
Oh ja.
อย่างแน่นอนนะเราก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะที่แวะเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านของเรานะก็เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่า เป็นเมืองที่เรียกว่าไม่ล้าสมัยนะเราก็มีเรียกเอ่อ มี รถราสะดวกนะแล้วก็เดินทางสะดวกสบายด้วยในเมืองของเรานะแต่ว่าจะเน้นเกี่ยวกับบรรยากาศแบบธรรมชาตินั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยชอบบรรยากาศแบบนี้นะหวังว่าจะได้รับ ความสุขกันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มีคลิปอื่นๆมา เรียกว่าอะไรนะนำเหนือนะคะให้ได้รับชมกันอีกนะ ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่แวะเข้ามานะ บ๊ายบายจื้อ